บ
เพชรกล้า ปุ๋ยตราเกราะเพชรครับ
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สามอาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ปุ๋ยตราเกราะเพชร
อ่าอยู่ที่ไหนในค่ายนี้
นครปฐม
อ๋อนครปฐมเลยแล้วอยู่นั่นมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วมั้งครับ
พ่อกับพี่
อ๋อเพื่อนพี่ๆในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโลครับ
ยี่สิบสองจุดแปดครับ
น้ำอ่าเป็นมวยสไตล์อะไรเรา
ฝีมือครับ
อ่าวันนี้เลยต้องมาเจอกับพอระดำเนาะยังไม่เคยต่อยกันเลยแล้วดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนดูยัง เขา
ยัง
ยังไม่ได้ดูเลยแล้วเดี๋ยวตอนเย็นต่อยเขาวันนี้วางเกมวางแผนยังไงดี
รอดูบนเวที
อ่าเดี๋ยวต่อยตามสไตล์เราไปแล้วไปแก้ไขวุ้นก็เวทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไหนมาครับ
โพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อ่าเป็นไงบ้างชนะหรือแพ้
แพ้คะแนนครับ
อ๋อแพ้แพ้คะแนนเหรออันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างต่อย
เวทกี่กิโลครับวันนั้น
ยี่สิบสองครับ
ก็เวทวันนี้เลยเนาะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้างผ่านยัง
ขาดครับ
ออกมาขาดเลยมาผ่านเรียบร้อยเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงนะ วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายนะ ไฟนี้คุมมากี่กิโล หนึ่งโลสองโลสามโลเงี้ยคุมกี่กิโลคุมไหมหรือปล่อยเลย คุมป่ะหรือปล่อยเลย
คุณ
กี่กิโลได้โลหนึ่งสองโล
โลหนึ่ง
โลหนึ่งได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเราตอนนี้
ยี่สิบกว่า
คนจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยฝากเชียร์
ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับอ้าว